สวัสดีครับทุกคนฮะ ตอนนี้อยู่ที่นี่เลยครับ วัดร่องขุนนะฮะที่เชียงรายนะฮะนี่ก็คือเป็นจุดพักจุดที่สองนะครับ ที่เราได้มาจอดแวะนะฮะก่อนที่จะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมที่เชียงใหม่นะฮะทุกคน นะฮะ คือคืนนี้เราจะพักที่เชียงใหม่หนึ่งคืนนะครับหลังจากนั้นก็จะเดินทางต่อนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะพาชมวัดร่องขุนก่อนนะฮะ มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้มา เอ่อ มาที่นี่ประมาณแปดปีเจ็ดปีแปดปีนะฮะ ดูซิว่าแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะเข้ามามานะฮะตอนนั้นมี หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับที่พม่านะครับ เหมือนยอดตัวนี้จะหักลงนะฮะแต่ตอนนี้เขาก็ได้ปรับปรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่แน่ใจว่ายอดนี้หรือว่ายอดนั้นนะฮะแต่ มีหนึ่งยอดนะครับที่เขากำลังปรับปรุงอยู่ตอนนั้นนะที่ผมมานะครับ แต่วัดร่องขุนในวันนี้นะฮะ คือ ก็จุดไฮไลท์ก็เหมือนเดิมนะฮะแต่ที่แปลกลงหน่อยก็คือคนจะน้อยลงนะทุกคน แปลกลงหน่อยก็คือคนจะน้อยลง อืมหรือว่ามันยังไม่ถึงช่วงวันหยุดยาวอะไรเงี้ยคือผมมา ช่วงเวลาปกตินะฮะ ผมมาช่วงเวลาปกติ แต่ถ้าเกิดว่า ช่วง high season จริงๆอ่ะก็คือ คนจะ มากกว่านี้นะฮะ แล้วก่อนหน้านี้ทุกคนดูตรงเนี้ย เยอะเลยนะฮะ เขาจะติดไว้ข้างบนตรงเนี้ยแต่ก่อนอะ เออ ก็จะสวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะทุกคน อืม วัดร่องขุนนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ ใครก่อนที่จะเข้ามาที่ อ่าเข้าไปที่เชียงรายนะฮะก็ แวะมาเที่ยวได้นะครับ แวะมาเที่ยวได้นะฮะ ตรงจุดต่างๆก็มี จุดสำหรับ กราบไหว้ มีแลนด์มาร์กอะไรต่างๆมากมายนะทุกคน พื้นที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะถึงแบบ ความ ความที่แบบ จะเดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน ใช้เวลาอยู่ทั้งวันในใช้เวลาอยู่ทั้งวันในนี้ก็ยังได้เลยนะฮะทุกคน นี่นะฮะ โอ้ทุกคน เนี่ย คณะทัวร์ หลบให้เขาหน่อย หลบให้คณะทัวร์หน่อย อ๋อเนี่ยมันเป็นคนละที่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่เต็มนะฮะ ทุกคน ใบโพที่เขามาแปะไว้อะตรงนั้นนะยังไม่เต็มทางเดิน ส่วนตรงนี้เต็มแล้ว เนี่ย ตรงนี้เต็มแล้ว ส่วนตรงนั้นนะยังไม่เต็มที่ผ่านมา ตรงขังเข้าตอนแรก พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาเดินชมทั้งหมดเลยนะทุกคน อืม ใช้เวลาตรงนี้เป็นทางออก ตอนนั้นเคยมาประมาณสักเจ็ดปีแปดปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างในนะครับว่า ข้างในเขาจะ มีความพิเศษขนาดไหนนะครับ เข้าไปข้างในเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะไม่ให้ ไม่ให้แบบ อ่า กางร่มอะไรอย่างเงี้ยกางร่มหรือว่าใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น นะทุกคน เขาจะไม่ให้ใส่ นี่นะ วัดร่องขุ่น ถ้าเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยก็อาจคนก็อาจจะเยอะขึ้นนิดนึงอะนะครับ คนก็อาจจะเยอะขึ้น นะเดี๋ยวไปข้างในกัน เดินเลาะมาทางนี้เลย ตอนนี้ผมจะถ่าย <coughs> จะถ่ายเป็นลองเทคทุกคน จะถ่ายเป็นลองเทคไปเลย อ๋อ ห้ามออก ห้ามออกทำไมเขาออกอ่ะ อ๋อเนี่ยนะครับตรงทางเข้า กฎเกณฑ์อะไรต่างๆนะฮะ ถ่ายรูปแต่งตัวโป๊เปลือย นะครับ ห้ามถ่ายรูปใน ท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ ห้ามออก เอ้าทำไมเขาออกกันนะ No exit อ๋อ อืมนะฮะ อืมทุกคน ทางเข้านะครับก็มีคนไทยแล้วก็ คนต่างชาตินะครับทางนี้ ก็สามารถที่จะ เข้าไปได้เลยนะครับ
ประชาชนอยู่ในรถ อิฟ อิฟมีนแอปไทยไทย
แสดงบัตรด้วยนะคะ
ได้ได้ลูก
อ๋อแลกบัตรด้วย
แสดงบัตรค่ะ
ประชาชนคนไทยครับผมเป็นคนไทย
อ๋อ อยู่ในรถซะงั้นนะ ทุกคน บัตรประชาชนอยู่ในรถอะลืมเอามา เดี๋ยวกลับไปเอาบัตรก่อน นะครับอยู่ข้างในแล้ว ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะทุกคนนะ ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้าไปข้างใน แต่ข้างในไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ ทางออก อืมตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยว พาเดินดูรอบๆนะฮะ พาเดินดูรอบๆว่า แถวรอบๆเขามีแบบมีอะไรที่น่าสนใจไหม ก็เหมือนมีจุดเดิมๆนะฮะแล้วก็ มีบางสิ่งบางอย่างที่แบบเกิดขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าใครที่ ยังไม่ได้ นานๆจะมาเหมือนผมนะทุกคนก็มี หลายจุดที่เพิ่มขึ้นนะครับ หลายจุดที่เพิ่มขึ้น นะฮะวัดร่องขุ่นนะทุกคน อย่างตรงนี้ก็คือเป็นทางเข้านะฮะ อืม เนี่ยผมชอบตรงเนี้ย แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ทางขึ้นไปดู You go inside already?
Huh? No,
You go inside already?
no. But we have to to buy here the the lucky leaf.
อ๋อ Lucky leaf
Lucky leaf. You have, yeah, and you have to write something on on that, and then we put it here.
here? Yeah.
Yeah, we have to do that.
Put.
Huh?
Yeah, can.
Yeah, yeah.
ใบเท่าไหร่ครับ อ๋อ เอาสองใบครับ อ๋อ ทุกคนดูนี่นะฮะ ก็คือเราจะซื้อนี่นะครับ ใบละสามสิบนะฮะ เขาขายที่นี่นะครับ เนี่ย ใบละสามสิบ เนี่ย did you show the same?
Yeah. Yeah, same, but you have to write something on it.
Yeah.
Yeah.
ขอบคุณครับ
To to write the wish.
Yeah.
Here, you can do here, and then we have to put on the on the
หลังจากนั้นก็แบบสามารถ
That's what you have to do.
เขียนทุกคนเขียนคำอวยพรอะไรต่างๆ คำขอพรอะไรอย่างเงี้ยลงบนนี้ได้เขียนชื่อ That's your name and you write the wish, something like that.
What?
I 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 can I can do that.
I don't know.
<laughs> เมื่อกี้ลืมถาม อ๋อ เนี่ยนะฮะ ก็สามารถเขียนชื่อเขียน Like that. Can write your name or, or you, you are allowed you are alive here and best wish for you want. This is finished.
Yeah, that is finished.
Wow. Okay, you can hold the camera. อันนี้
Yes, I can.
Oh.
<laughs>
<laughs> ไม่ ออก
The wrong one.
ปากกาไม่ออก โอ้ปากกาไม่ค่อยออกเลย ด้ามไหนก็ไม่ค่อยออก อ๋อ โอเค
You, you look serious.
No, just no serious.
Okay. <laughs> Okay.
Okay, we put.
Okay. Put.
ก็เป็นคำอธิษฐานโดยทั่วๆไปอะทุกคน พอเราเอามาไว้ตรงนี้เนาะ เอามาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นหมดเลยนะ ที่แบบคนเขาอธิษฐานกันเยอะแยะๆนะฮะ พอมันเยอะเนี่ย เขาก็จะเอาขึ้นไปประดับข้างบนนะครับ นี่นะฮะ ถ้าใครต้องการ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมข้างในนะฮะ นะครับ สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมนะ ก็คล้ายๆกันนะทุกคน คล้ายๆกันทุก ทุก เอ่อ เหมือนประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนั้นก็คือบ้านทอง อ๋อ พระพิฆเนศทุกคน แต่ก่อนตรงนี้แบบไม่มีคนเดินเข้ามาเลยนะ มันไกลนะฮะ แต่ก่อนไม่มีคนเดินเข้ามาเลยมันไกล เดี๋ยวนี้คือคนเข้ามาเต็มเลยนะฮะ เนี่ยถ่ายไปตรงนี้ มีแสงพระอาทิตย์ทุกคน แสงพระอาทิตย์ แต่ก่อนอื่นก่อนเข้าไปนะ ต้อง อ่า อ่านกฎกติกามารยาทก่อน เขาก็เดินเข้าไปเลยนะ นะฮะ นี่นะฮะทุกคนเดี๋ยว เดินเข้าไปเลย อืม แสง โอ้ ปลา ปลาตัวใหญ่ๆ ปลาดุก ปลาดุกอุย อ่า แล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่คือวิวด้านหลังนะฮะ อ๋อ ยังไม่เคยมาที่นี่เลยเป็น เอ่อ พระพิฆเนศนะฮะทุกคน เนี่ยนะครับ เป็นทางเข้านะฮะ เป็นศาลาพระพิฆเนศนะครับ เราสามารถเข้าไปทางไหน อ๋อ ก็คือเข้าทางนี้ออกทางโน้น นะทุกคน เดี๋ยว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  ว่าห้ามถ่ายรูปไหม <laughs> ห้ามถ่ายรูปทุกคน โอ้ย งั้นคงจะเดินได้เดินแค่รอบๆอ่ะ ห้าห้ามถ่ายรูปอ่ะทุกคน อืม ขี้เกียจปิดกล้อง โอ้นี่คือรอบๆเนี่ยเขาไอ้นี่ขึ้น มาเยอะเลยนะทุกคน เขาขยายแบบ สิ่งปลูกสร้างอะไรขึ้นมาเยอะเลย นะฮะ อ่ะ ในเมื่อเราจะเดินขึ้นไปข้างบน ข้างบนมันขึ้นตรงไหนเนี่ย อืม ข้างบนขึ้นตรงไหนไม่รู้ ต้องมาหาที่ขึ้นข้างบนไม่เจอ ต้องไปขึ้นข้างนอกอะทุกคน อืม ข้างบนอะก็คือแบบจะเป็นไอ้นี่เลยอะ เป็นเป็นพระพิฆเนศ โอ้มีรังผึ้งด้วยตรงนั้นน่ะ บนมีรังผึ้งด้วย
No, ma io
นี่ฮะ แล้วก็มีหลายจุดนะทุกคน ที่แบบ จะ ไปดูได้อะนะครับ มีหลายจุด ผมจะถ่ายแบบลองเทคนะฮะทุกคน ผมจะไม่ตัด แล้วก็จะไม่ กดออกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะครับ ก็คือเข้ามาข้างในแล้ว ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นประตู ทางเข้าเลยนะทุกคน ดูคน เข้าไปพระอุโบสถข้างในนะฮะ ตัวเนี้ยผมว่าธุรกิจการเช่าชุดอะ ธุรกิจการเช่าชุดอะจะแบบ คึกคักมากเลยอะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มีหมดเลยทุกคน ตามเนี่ยในนั้นอะมีห้องเช่าชุดอะไรอย่างเงี้ยเพียบเลยนะทุกคน แล้วดูตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งนะที่แบบ คนทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปอะทุกคน เนี่ยเป็นแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งเลย คนทุกคนจะต้องมาถ่ายรูป เนี่ย เยอะเลยนะครับ เยอะเลย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะทุกคน พาเข้าไปดูข้างในดูแต่ละคน แล้วก็แบบ action นะฮะ เพื่อจะให้ได้รูปสวยๆของแต่ละคนนะครับ อืม คือจะพามาดูบรรยากาศซะส่วนมากนะทุกคน ถ้าไปถ่ายแบบเนี้ย นะ มันถ่ายวิวเวิลอะไรไม่ได้อะไรนักหนาหรอก แต่มันจะแบบให้เห็นบรรยากาศว่าเออมันคึกคักขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ว่ามันคึกคักขนาดไหนว่าแบบ โอ้โหปลาเนี่ยเรืองเหมือนเรืองแสงเลยในสระ นะฮะทุกคน เนี่ยนะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างใน เหมือน ต่างชาติได้เสียตังค์อะไรคนไทยเข้าฟรีอะไรเงี้ยประมาณนั้น นะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไป แต่ไม่ได้เข้าไปในตัวของพระอุโบสถนะทุกคน จะไม่ได้เข้าไปในตัวของพระอุโบสถเพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูปนะฮะ ก็แบบ เดี๋ยว ต้องเดินเข้าไป อืมนะฮะ
No paren puben arriba por favor. Walking please. Please no blocking the way please. 请快点走不能挡路 เดินขึ้นไปได้เลยนะคะ ไม่ขวางทางเดินค่ะ No paren puben arriba por favor. Keep walking please. Please no blocking the way please. 请快点走不能挡路
นะครับ
เดินขึ้นไปได้เลยนะคะ ไม่ขวางทางเดินค่ะ
นี่ตรง
No paren puben arriba por favor.
ทางเข้านะครับ
Keep walking please. Please no blocking the way please. 请快点走不能挡路 เดินขึ้นไปได้เลยนะคะ ไม่ขวางทางเดินค่ะ No paren puben arriba por favor. Keep walking please. Please no blocking the way please. 请快点走不能挡路 เดินขึ้นไปได้เลยนะคะ ไม่ขวางทางเดินค่ะ No paren puben arriba por favor.
นี่คือด้านในนะทุกคนก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบ เขามาถ่ายรูปมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยกันนะฮะ
Tommy.
Inside no photo please. ฉีโคเขนาฉีสู้เลี้ยวใต้หลีเมียน
เนี่ยพอเข้าไปข้างในเนี่ยคือมันจะต้องแบบ
เจ้า โรสปาโต
ไม่ให้ถ่ายรูปอะทุกคน
เอลามาโน no photo dentro
พอไม่ให้ถ่ายรูปก็ไม่รู้จะให้ผมเดินเข้าไปทำไมที่จริงผมเดินเข้าไปดูแล้วแหละ
Gracias. อยู่คนละหนึ่งใบใส่รองเท้าและถือไปวางด้านในเลยครับ
แต่ถ้าให้ถ่ายรูปแล้ว แต่ถ้าไม่ให้ถ่ายรูปแล้วก็ขอถ่ายข้างนอกก็แบบสวยๆนะทุกคน
ทางออกอยู่ด้านหลัง ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ
ตรงเนี้ยนะ ฮะ
Take off the shoe, please. Carry with you inside, please. Inside no photo, please. ฉีโคเขนาฉีสู้เลี้ยวใต้หลีเมี่ยนผู้เหนินไผ่เจ้า
นี่นะฮะ
โรสปาโตเอลามาโน no photo dentro.
โอเค if if you want to go inside,
Gracias. หยิบ หนึ่งคนละ
okay, I walk around.
หนึ่งใบใส่รองเท้าและถือไปวางด้านในเลยครับ
คือ
ทางออกอยู่ด้านหลัง ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ Take off the shoe, please. Carry with you inside, please. Inside no photo, please.
อืม
นาฉีสู้เลี้ยวใต้หลีเมี่ยนผู้
เข้าไปถ่ายไม่ได้ทุกคน เขาเมื่อกี้ผมสอบถามเจ้าหน้าที่เขา เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เขาจดลิขสิทธิ์ไว้ข้างในอ่ะ เออ มันจะติดลิขสิทธิ์ ไม่รู้ลิขสิทธิ์อะไรอ่ะผมงง มีใครรู้ว่าลิขสิทธิ์อะไร อันนี้คอมเมนต์ผมมาหน่อย สงสัยจะลิขสิทธิ์ทางปัญญาที่แบบเจ้าของสถานที่เขาคิดออกแบบมาอะไรเงี้ย เขากลัวคนไปก๊อปปี้อะไรเงี้ยนะฮะ เขากลัวแบบคนไปก๊อปปี้เอาไปทำอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วผมก็เห็นเยอะนะแบบสไตล์สิ่งปลูกสร้างสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมแบบเนี้ยทุกคน ว่าจะพูดลิ้นพันกงพันกันอะไรหน่อยนะทุกคนนะ อืม นี่นะ สวยนะ เหมือนเมืองในสวรรค์เลย ทุกคน <laughs> พูด พูดกับว่าผมเคยไปสวรรค์มา เหมือนเมืองในสวรรค์ เห็นในรูปนะครับ เหมือนเมืองในจินตนาการเลยอะไรเงี้ยมากกว่า ไม่พูดว่าเหมือนเมืองในสวรรค์ละอ่า อืม ทุกคน สวยนะฮะแบบนี่ทุกคน เดี๋ยวก็จะพาไป ไปดู จุดต่างๆรอบๆนะฮะ จุดต่างๆรอบๆ ก่อนที่จะออกไปนะฮะทุกคน จุดต่างๆรอบๆก่อนที่จะออกไป เนี่ยคือพอออกมาประตูทางนี้แล้วก็จะไปดูได้นะฮะ ตามจุดต่างๆก็ประมาณนี้ทุกคน อืม โอเค เดี๋ยวกลับกล้อง นะฮะเมื่อกี้ได้แขวนไปแล้ว ซื้อ ซื้อเนี่ยแล้วเราก็ได้แขวนไปแล้ว เมื่อกี้ นะครับ ซื้อตรงนั้นก็จะ สามสิบ บาทนะฮะ ใบละ สามสิบ บาทใบโพนะฮะ แล้วก็ซื้อมาแล้วก็มาแขวนตรงนั้น เขียนคำขอพรอะไรต่างๆ